จอดเทียบกันสองคัน
One, two, three.
เดี๋ยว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 รอรอรอก่อนรอก่อนอ่ะสวัสดีครับ วันนี้
หนูจะมาขับรถ
พี่กิตกับน้องนิชาจะมา
ขับรถ
ซิ่งรถกันนะครับอ้าว
มา หนึ่งสองสาม
สองสามไป
จะขับจะขับ
อ่านิชาไป โอ้ย drift ด้วยนะครับน้องนิชามี drift ด้วยนะครับพี่กิตโอ้พี่กิตก็ drift ด้วยนะครับโอ้โห อ๋อนิชามาแล้วนิชามาแล้วนิชามาแล้วนิชาโอ้ drift ครับอ๋อพี่กิต drift โอ้คว่ำไปแล้วครับต้องระวังครับต้องระวัง ต้องระวังครับต้องระวัง
ไม่ถ่ายคลิป
ปั่นช้าๆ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 ลูกปั่นช้าๆเออ ไป โอ้โห drift นะครับพี่กิต drift นะครับ
โอ้ดิ ดีกันแล้วไม่เลิก สะอาด
เพราะว่าเดี๋ยวต้องอาบน้ำใหม่แน่นอนเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็เหงื่อออกไง
จะไปทำอะไร หนูหนูเอานิดนึงแล้ว
อ่านั่นน่ะสิ
กินน้ำสิ ไม่น้ำแต่ละอันหนูเลย อุ้ยตกใจ
อ่าวันนี้เด็กๆก็พอแล้วนะครับเพราะว่าเหนื่อยแล้วอ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
พี่เก๋บายบาย
อ๋อคว่ำเลยพี่กิตคว่ำเลย
บายบาย
บ๊ายบายเอาชาตกเลย อ่าบ๊ายบายอ้าวอย่าลืมอะไรนะอย่าลืมอะไรนะจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดช่องกระดิ่งให้กับน้องนิชาด้วยนะคะบายบาย
อ่าพี่กิต